ทางเดินแคบที่ศรัทธาไม่เคยเลือนณใจกลางย่านประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร บริเวณ คลองหลอด ซึ่งทอดตัวขนานไปกับถนน อัษฎางค์ หากใครเดินลึกเข้าไปในตรอกแคบๆที่ผู้คนส่วนใหญ่เดินผ่านโดยไม่ทันสังเกต คุณอาจพบ ศาลเจ้าพ่อครุฑ จุดศูนย์รวมความศรัทธาอันเงียบงามในชื่อที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ตรอกครุฑเงาสะท้อนของประวัติศาสตร์ ตรอกครุฑอาจไม่ถูกบันทึกไว้ในแผนที่การท่องเที่ยวแบบดั้งเดิม แต่กลับฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผู้คนในย่านพระนครมานานนับร้อยปี เรื่องเล่าเริ่มต้นจากการที่ ชาวบ้านพบรูปไม้แกะสลักของครุฑลอยตามสายน้ำมาเกยอยู่ที่ริมคลองหลอด บางตำนานกล่าวว่ามันอาจเป็นส่วนหนึ่งของเรือพระที่นั่งโบราณ บ้างก็เชื่อว่าเป็นเครื่องบูชาที่หลุดลอยมาจากวังหรือเทวสถานเก่า ไม่ว่าความจริงคืออะไร สิ่งที่แน่ชัดคือความศรัทธาของผู้คนที่เห็นว่า รูปครุฑนั้นมีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ จึงได้จัดสร้างศาลเล็กๆ เพื่ออัญเชิญครุฑมาสถิตไว้เป็น เจ้าพ่อครุฑ ผู้คุ้มครองตรอกแห่งนี้ พญาครุฑ เทพเจ้าแห่งอำนาจในความเชื่อของไทยและฮินดู ครุฑ คือสัตว์หิมพานต์ผู้ยิ่งใหญ่พาหนะของพระนารายณ์และเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชา เป็นเหตุให้ในสมัยโบราณครุฑถูกนำมาเป็นตราแผ่นดิน และแสดงถึงความเป็นสิทธิ์ขาดของอำนาจรัฐ ผู้คนจึงเชื่อว่าการกราบไหว้พญาครุฑจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาในด้านการงาน การเงินอำนาจบารมี และความมั่นคง โดยเฉพาะในหมู่ข้าราชการพ่อค้า และนักธุรกิจที่แวะเวียนมากราบไหว้อย่างสม่ำเสมอ พิธีไหว้ไร้การบนบานความพิเศษของศาลเจ้าพ่อครุฑแห่งนี้อยู่ตรงที่ ไม่อนุญาตให้บนบานศาลกล่าวผู้ที่มาสักการะสามารถ ขอพร ได้โดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนหรือผูกพันใดๆ ความศรัทธาบริสุทธิ์ที่ไม่หวังผลตอบแทนแบบบนบาน อาจเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ศาลแห่งนี้คงอยู่ได้อย่างสงบเรียบง่าย เครื่องไหว้มีเพียงธูปห้าดอกน้ำแดงพวงมาลัย และธัญพืชเก้าอย่าง ซึ่งสามารถหาซื้อได้หน้าศาลก่อน จะยืนสงบนิ่งตั้งจิตอธิษฐานอย่างเงียบงันในตรอกแคบที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของกำยาน และเสียงระฆังเบาๆจากลมพัดทางผ่านของอดีต ทางใจของปัจจุบัน ทุกวันมีผู้คนมากหน้าหลายตา ทั้งนักเรียนในละแวกใกล้เคียงข้าราชการจากกระทรวงเจ้าของร้านแถวปากคลอง และนักท่องเที่ยวสายมูเตลู เดินผ่านตรอกเล็กๆแห่งนี้ บางคนแวะบางคนหยุดนั่ง บางคนแค่ยกมือไหว้ก่อนรีบเดินต่อ แต่ทุกครั้งที่มีคนมากราบศาลเจ้าพ่อครุฑก็ยังคงเป็นสถานที่ ให้ โดยไม่เคยเรียกร้อง ให้พลังใจ ให้ความหวัง และให้ความสงบในหัวใจของผู้ที่ศรัทธา จากตรอกเล็ก สู่ประวัติศาสตร์ศรัทธา ตรอกครุฑอาจเป็นเพียงช่องทางเดินแคบในมหานครที่รีบเร่ง แต่หากคุณหยุด และแหงนมองดูพญาครุฑผู้แผ่ปีกอยู่ในศาลนั้น คุณอาจพบว่าแม้เพียงพื้นที่เล็กน้อย ก็สามารถบรรจุ ความศรัทธาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งในโลกนี้ ต้องใหญ่โต จึงจะศักดิ์สิทธิ์ ตรอกแคบๆที่ชื่อ ตรอกครุฑได้พิสูจน์สิ่งนั้นไว้แล้ว